สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาซิลาเจเลาะค่ะ
และดิฉันนางสาวซารอฟะห์ มะสาแมค่ะ ตอนนี้นะคะเข้าสู่ช่วงอาเซียนพาทัวร์นั่นเองค่ะ
อาเซียนพาทัวร์เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอประเทศอะไรคะคุณฟาซิรา
วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ
นั่นก็คือประเทศมาเลเซียค่ะ
มาเลเซียค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมาพบกับนักข่าวภาคสนามนะคะ เราก็มาเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลของประเทศมาเลเซียกันก่อนนะคะ
ค่ะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ได้เข้าร่วมเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 นะคะ และเป็นประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยค่ะ
โดยมีพื้นที่นะคะ 329,847 ตารางกิโลเมตรค่ะ
และมีประชากรทั้งสิ้น 30 ล้านคนค่ะ และได้มีการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปพบกับคุณโซเฟียและคุณยูไรฟะห์ค่ะ
ที่ประจำอยู่ที่ประเทศมาเลเซียณตอนนี้ค่ะ
Selamat datang สวัสดี
Selamat datang สวัสดี ดิฉันนางสาวโซเฟียเวกูโนนะคะ
และดิฉันนางสาวยูไรฟะเราะสูค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะ คุณยูไรฟ้าแต่งตัวจัดเต็มมากนะคะ การแต่งกายแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณยูไรฟ้า
เป็นชุดมินิกูรงค่ะ เป็นชุดประจำชาติของมาเลเซียค่ะ
สวยมากๆนะคะ ชุดนี้นะคะ
ค่ะ คุณโซเฟียค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมืองกัวลาลัมเปอร์นะคะ หรือมีชื่อย่อว่า KL นะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพามารู้จักกับอาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซียกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาชิมนาซิละเมาะหรือนาซิลามักนะคะ ซึ่งเป็นอาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ ซึ่งอาหารจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะคุณยูไรคะ
ก็จะมีปลาโอ แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็น้ำแกงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นซามาที่เขาเรียกว่าซามาก็จะทำกับมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลแว่นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนาซิละเมาะกันนะคะ ว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ชิมเลยค่ะคุณยูไรคะ
เป็นไงบ้างคะคุณโซเฟีย รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติมีความรู้สึกมัน แล้วก็ได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงน้ำแกงของเขานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากกินเผ็ดนะคะ ก็สามารถกินพริกเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ นอกจากนาซิละเมาะหรือนาซิลามักนะคะ ก็ยังมีอาหารขึ้นชื่ออีกมากมายนะคะ อย่างเช่นสเต๊ะแล้วก็ของหวานที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็จะเป็นลอดช่องมะละกานะคะ ใครที่อยากจะมานะคะ ก็อยากจะให้ลองมาชิมอาหารของประเทศมาเลเซียกันค่ะ
แล้วก็ใครที่มาเที่ยวในประเทศมาเลก็อย่าลืมมาแวะชิมนาซิละเมาะหรือเขาเรียกว่านาซิลามะนะคะ
ค่ะ ความเป็นอยู่ของชาวประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะอยู่อย่างพหุวัฒนธรรมนะคะ โดยจะมีหลากหลายศาสนา หลากหลายเชื้อชาติที่มาอยู่รวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะก็จะมีชนชาติมาเลเซีย จีน อินเดีย และชนชาติอื่นๆค่ะ ตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งประเทศมาเลเซียก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ก็ได้รับผลกระทบหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจหรือว่าประชาชนนะคะ ก็ได้รับการเจ็บป่วยนะคะ จึงต้องมีมาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 นะคะ ด้วยการปิดประเทศนั่นเองค่ะ ค่ะ การภาคสนามของพวกเราสองคนนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอส่งต่อให้คุณซารอฟ้าและคุณฟาซีราดำเนินรายการต่อค่ะ
Terima kasih ขอบคุณค่ะ
Terima kasih ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณโซเฟียและคุณยูไรฟันนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้จักประเทศมาเลเซียมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ดูนะคะคุณโซเฟียแล้วก็คุณยูเรฟ้าเนี่ยลงไปในพื้นที่นะคะทำให้เราอยากไปด้วยเลยค่ะคุณฟาซิรา
ใช่เลยค่ะคุณซาราฟ้า หลังจากที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ได้เปิดประเทศนี้ทำให้เราได้ต้องไปลองแล้วนะคะคุณซาราฟ้า
คงต้องไปลองด้วยตนเองค่ะ
ค่ะส่วนการพัฒนาหลักของประเทศมาเลเซียนะคะ จะเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจค่ะ เพื่อให้เกิดการแข่งขันภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ค่ะรวมทั้งเพิ่มศักยภาพชีวิตและเพิ่มการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะยังมีการปลูกฝังทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้แก่ประชาชนในประเทศเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับช่วงอาเซียนพาทัวร์ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี